อ๋อ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mew GameCaster นะคะ จะไม่เปิด แบบเห็นหน้าใช่ไหมจะไม่ cast แบบเห็นหน้านะคะ เพราะว่า ตอนมันมืดแล้วอ่ะมัน cast ไม่เห็น แล้วอาจจะได้ยินเสียงสารคดีสักนิดสักหน่อยนะคะ เพราะพี่ของเพราะพี่มีของเรา ฉายาอ้วนตุ้ยตุย กำลังดูสารคดีอยู่นะคะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะได้ยินเสียง มันไม่มีอะไรให้ทำอ่ะ มันก็เลยต้องมา cast LINE Play แล้วเราก็ได้ตาใหม่มาในที่สุดนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เนาะ อยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะคะ กับผู้เล่น LINE Play ก็คือ นี่นะคะ ครบรอบสี่ปีให้มากดตรงนี้ มันจะมีอีเวนต์ให้นะคะ รอแป๊บหนึ่ง อ่า ก็จะเป็นหน้าสีม่วงแบบนี้นี่นะ อันนี้เป็นตอนแบบ เที่ยงคืนนะคะ ตัวสี ไม่รู้นะคะว่าเหรียญอะไรแต่เรายังไม่ได้ค่ะ อันนี้คุณจะได้รับที่ระลึกที่จดหมายแชร์ครั้งแรก หลังจาก อืม แชร์ไปที่จดหมายแจ้งเตือนเดือนธันวาโหรูปอะไรก็ไม่รู้ของเขานะคะ อันนี้ น่ารักดี เราเคยทำแล้วล่ะ อืม ดูคลิปพิเศษ ไม่ดูหรอกเนาะ อันนี้ วาดรูป ฉลองนาย เออ อัน อันนี้เราก็อยากลองวาด แต่ไม่โพสต์บนใดสิบ อันดับแรกรับเชสหนึ่งพันอัน ทำไมจะไม่อยากได้ล่ะ เชสตั้งหนึ่งพันอัน อ๋อไอตัวสีแล้วก็เชสนั่นเองนะคะ หนึ่งพันอันอยากได้อะ แต่เราไม่มีปัญญา <laughs> ปัญญาก็คืออ่อนดอย เออพ่อแม่ของเราตอนนี้ โอ้โห จัดบ้าน อันนี้จัดบ้านในเยี่ยม พ่อแม่ของเราตอนนี้ก็ไปข้างนอกนะคะ
เจ๊ รู้ไหมหนูอยู่บ้าน
น่าจะไป งานงิ้ว เออ ใช่ น่าจะไปงานงิ้ว
ใครว่ายังไม่ได้ไป
อ๋อ น่าจะไม่ใช่ ขอโทษขอโทษ
นั่งกินอยู่นี่เนี่ย
อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ
มันจะบอก
ขอโทษค่ะ เอาว่า มาแคสเกม เอามีก โอเค เราจะพาไปอาบน้ำกันนะคะ ลายเพย์ เราเพิ่งได้ตานี้เมื่อเช้าอะ ในโบนัสที่เราบอกไปนะคะ ครบรอบสี่ปี เหตุผลที่เราไม่ให้หัวใจเขาก็คือ เราให้หัวใจมาครบยี่สิบแล้ว แต่เมื่อกี้มาทำท่าอะไรแปลกๆของมันก็ไม่รู้นะคะ นี่ บ้านเราก็มีกับประดับตกแต่งเพิ่มเติมคือนี่นะคะ นี่ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะตกแต่งอะไรเพิ่มแล้วเนาะ เพราะว่าเราก็มีหลายอย่างเลย อาจจะปิดเสียงเกมนะคะ เนี่ย ไม่รู้จะตกแต่งอะไรเพิ่มแล้วอ่ะ จะทำยังไงดี อันนี้ก็ช่องบูมแรง แต่ฟรี หายจะสิบอันได้ตังสามร้อย ได้หกร้อย เอ่อ แปดร้อย ห้าพันสี่ร้อยเราก็อยากได้นะ แต่เราต้องไปสิบบ้านนะคะ แต่มันจะมีเวลาพอไหม อืม อาจจะแค่แค่สี่หรือสามนาที เราอยากจะบอกว่านี่อ่ะ แล้วเราก็ต้องเข้าห้องไปนอนด้วยนะคะ
เร็วๆ
เออ เดี๋ยวจะเราจะเร่งรีบทำให้เสร็จนะคะ โอเค ทำไม่ครบนะคะ พ่อแม่เอาเราเข้ามาเก็บก่อนดังนั้นก็หยุดเพียงเท่านี้นะก็ขอโทษด้วยนะคะ กับที่เราทำไม่เสร็จ ขอโทษด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้สวัสดี